ลิ่มเลือดอุดตัน หัวใจวายแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งทั้งที่อายุน้อยและรักการออกกำลังกาย เป็นเพราะอะไรแล้วเราจะป้องกันได้ยังไง แล้วรักษายังไงดี โรคหัวใจวายเนี่ยหลายคนนะครับยังมีความเชื่อผิดๆอยู่ว่าโรคหัวใจวายหรือลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยต้องเป็นเฉพาะในคนแก่อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยอายุ ยี่สิบ สามสิบ ก็อุดตันเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับ อยู่ๆก็เวียนหัวหน้ามืดแล้วก็แน่นหน้าอก อันเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนแรกเริ่มนะของหัวใจวาย หรือคุณมีจุกแน่นเหมือนมีอะไรมาทับปอด แล้วก็มีปวดร้าวไปกรามนะครับ อันเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนหัวใจวายเหมือนกัน เหงื่อออกตัวซีดไม่มีแรง เดินเซหมดสตินะครับ อันเนี้ยอาจจะอุดตันและแล้วเลือดไปสมองไม่ได้ จนถึงกระทั่งทรงตัวไม่ได้ อันนี้คือสัญญาณเตือนนะ ระวังให้ดี ถ้ามีนะต้องไปพบหมอโดยด่วนเลย โรคลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยมันมีในไหนได้บ้าง ลิ่มเลือดอุดตันมีได้สองประเภทครับ อุดตันในหลอดเลือดดำกับอุดตันในหลอดเลือดแดง หัวใจเรามีสี่ห้อง เวลาเราหายใจเข้ามาเนี่ยเลือดเนี่ยจะต้องถูกส่งไปขวาล่างก่อน เพื่อที่จะบีบตัวไปปอด เอาเลือดที่ไม่มีออกซิเจนไปปอด ปอดเอาออกซิเจนเข้าในเลือดแล้วกลับมาที่ซ้ายบน หัวใจห้องซ้ายบนส่งไปซ้ายล่าง แล้วซ้ายล่างบีบเลือดสูบฉีดเข้าไปทั่วร่างกาย วนอย่างนี้เป็นวัฏจักร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีอะไรมาอุดตัน ไม่ว่าจะที่ไหนเนี่ยมันจะขัดวงจรนี้ไปหมดเลยทำให้อวัยวะที่สำคัญที่สุดก็คือสมองของคุณเนี่ยได้รับเลือดไม่เพียงพอ แล้วถ้าเกิดมันไปอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจก็เจ็บหน้าอกจุกแน่นตายฉับพลันนะครับ ซึ่งกลไกการเกิดลิ่มเลือดมีอยู่ สาม กลไก อย่างแรกคือเยื่อบุผนังหลอดเลือดเกิดการฉีกขาดนะครับ ไม่ว่าคุณจะความดันสูง ความดันสูงทำให้เยื่อบุผนังหลอดเลือดมีปัญหา เพิ่มโอกาสการเกิดลิ่มเลือด เพิ่มโอกาสหัวใจวาย อันที่สองคือเลือดหนืดหรือ hypercoagulability เลือดหนืดเนี่ยมีหลายสาเหตุมาก ไม่ว่าคุณอ้วนเพิ่มโอกาสการเป็นเลือดหนืด คุณเป็นคนท้อง ท้องตั้งครรภ์อยู่ คุณกินยาคุมนะครับ หรือฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจน เพิ่มความหนืดของเลือดนะครับ หรือคุณเป็นมะเร็ง เพิ่มโอกาสเลือดหนืดตัวเลือดแข็งตัวได้นะครับ หรือคุณฉีดยาที่เป็นเกี่ยวกับเอสโตรเจนทั้งหลาย หรือคุณสูบบุหรี่ สูบบุหรี่เนี่ยพังทุกอย่างเลยทั้งหลอดเลือดอักเสบนะเยื่อบุอักเสบเลือดหนืดตัว แล้วก็เกิดการไหลเวียนของเลือดผิดปกติ นั่นก็คือปัจจัยอันที่สามที่ทำให้ลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายนะครับสามอย่างนี้ที่คนหลายคนเป็นก็คืออ้วนสองนะเบาหวานนะครับเบาหวานเนี่ยทำให้เสี่ยงลิ่มเลือดอุดตันมหาศาลเลยสามสูบบุหรี่เนี่ยทำให้หลอดเลือดพังและแก่เร็วและเป็นมะเร็ง นี่คือปัจจัยเสี่ยงที่หลายคนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณหลอดเลือดแดงมีการอุดตันคือหินปูนไม่ใช่คอเลสเตอรอลนะครับคอเลสเตอรอลอุดตันในเลือดมันเอาไว้แล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณคอเลสเตอรอลในเลือดสูงไม่ได้หมายความว่าคุณจะหัวใจวายเสมอไปแต่ถ้าคอเลสเตอรอลในเลือดคุณสูงร่วมกับคุณอ้วนคุณเป็นเบาหวานคุณความดันสูงคุณเป็นไขมันพอกตับคุณมีกรรมพันธุ์หรือคุณไตรกลีเซอไรด์สูงอันนี้เพิ่มโอกาสเสี่ยงให้หลอดเลือดแดงคุณอุดตันแล้วก็ตายฉับพลันได้นะครับซึ่งมันจะมีสัญญาณเตือนนะโรคหัวใจวายหรือว่าโรคหลอดเลือดแดงอุดตันเนี่ยหอบเหนื่อยง่ายเดินขึ้นลงบันไดแล้วคุณก็หอบเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมทั้งที่สมัยก่อนคุณไม่เคยเป็นส สอง คุณจุกแน่นเจ็บแน่นหน้าอกเวลาคุณออกแรง สาม อยู่ๆคุณเหมือนมีสิบล้อมาทับ สี่ คุณหน้ามืดตามัวแล้วก็ทรงตัวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น stroke ก็ได้นะ หัวใจวายกับ stroke หรืออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยจริงๆแล้วมันคือโรคเดียวกัน เพียงแต่ไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยมันไปอุดตันคนละที่ stroke คือหินปูนนะ หินปูนอุดตันในหลอดเลือดแดง แล้ววันดีคืนดี ความดันคุณมันพุ่งชูดเลย ดันหินปูนเนี่ยไปอุดในสมองนะครับ อันนี้คุณก็เป็น stroke รับประทาน คุณก็ตายฉับพลันได้เลยนะครับ ซึ่งหินปูนเราจะลดหินปูนได้อย่างไรนะครับ มันมีสารอาหารตัวหนึ่งที่ช่วยเก็บหินปูนจากหลอดเลือดแดงเข้าไปในกระดูกเรา เข้าไปในที่ที่มันควรจะไป ซึ่งถ้าเราเอาไอ้เจ้าหินปูนหรือว่าแคลเซียม plaque กลับเข้าไปเก็บในกระดูกเราได้ จะช่วยลดการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งสารอาหารที่ช่วยคือวิตามิน เค สอง และโอเมก้า สาม นะครับที่ช่วยลดสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ แล้วก็วิตามิน ดี สาม ด้วย ดี สาม เนี่ยจะช่วยดูดซึมแคลเซียม แต่ถ้าคุณกิน ดี สาม อย่างเดียวมากเกินไป แล้วคุณไม่มี เค สอง ไม่ค่อยดีนะ ดังนั้นผมจึงแนะนำให้คนไข้ผมทุกคนเลยเนี่ยกิน ดี สาม เค สอง คู่กัน ขอดูสูตรได้พิมพ์ว่า ดี เค สารอาหารที่จะช่วยลดโอกาสการเกิดลิ่มเลือดนะครับโอเมก้า สาม เค สอง เบอร์เบอรีน จริงๆ วิตามิน B รวมนะครับอีกตัวหนึ่งเพราะอะไรครับ มันมีการตรวจเลือดค่าหนึ่งครับ ค่าอักเสบในหลอดเลือดแดงที่คุณอาจจะต้องตรวจเพิ่ม ถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยง ถ้าคุณอ้วนไขมันในเลือดสูง แอล ดี แอล สูง ไตรกลีเซอไรด์สูง เป็นเบาหวาน วิตามิน ดี สาม ต่ำ หลอดเลือดแดงอักเสบ เพิ่มโอกาสการเกิดหัวใจวายนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหลอดเลือดแดงเราอักเสบไหม ตรวจ สาม ตัวนี้ หนึ่ง อี เอส อาร์ สอง เอช เอส ซี อาร์ พี High Sensitivity C-reactive Protein นะครับ สาม ก็คือ Homocysteine ซึ่ง สาม ตัวนี้ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันสูงกว่าเกณฑ์นะ หมายความว่าเพื่อนๆมีความอักเสบในหลอดเลือดแดง เพิ่มโอกาสลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดง แล้วถ้าเกิดค่าโฮโมซิสเตอีนเพื่อนๆสูงนะครับ คุณอาจจะขาดวิตามิน บี สิบสอง หรือวิตามิน B รวมตัวอื่นอยู่ก็ได้ ดังนั้นวิตามินตัวแรกที่ไม่ตกค้างและทุกคนควรจะหามากินคือวิตามิน B รวม form active นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูสูตรพิมพ์ว่า B รวมนะครับ ปัจจัยเสี่ยงชีวิตอย่างอื่นอะไรบ้าง เพิ่มความเสี่ยงให้ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ หนึ่ง อายุแค่รู้ตัวว่าถ้าคุณอายุมากขึ้น โอกาสลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยมันก็มากขึ้นนะครับ สอง คือการนั่งนั่งนอนนอนคุณไม่เคลื่อนที่ ไม่เดินไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ไม่ movement เลย อันเนี้ยมันเพิ่มความหนืดตัวของเลือดนะครับเขาเรียกว่ามันเพิ่ม blood stasis ยิ่งเพิ่มโอกาสการเสี่ยงให้ลิ่มเลือดดำอุดตัน ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำปัจจัยชีวิตมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ออกกำลังกายนั่งนั่งนอนนอน สอง คุณอ้วนลงพุง สาม คุณกินยาคุม หรือคุณกินยาที่มีเอสโตรเจนนะครับ สี่ คุณสูบบุหรี่มากๆนะ ห้า คุณเป็นมะเร็ง หก นั่งนานๆ โดยที่คุณไม่เดินไปไหนเลย หรือคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียง ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียง คุณนั่งนั่งนอนนอนนั่งรถนานๆ คุณนั่งเครื่องบินนานๆ อันเนี้ยเสี่ยงนะครับทำไม มีหินปูนอุดตัน แล้ววิตามิน เค สอง มันเกี่ยวกันยังไง วิตามิน เค สอง เนี่ยมันจะไปช่วยเอาหินปูน หรือคอเลสเตอรอลที่มันอุดตันเนี่ยกลับไปเก็บในกระดูกของเรา ไม่ทำให้มันหลงเหลืออยู่ในหลอดเลือด เพราะว่าตัวที่มันอุดตันเนี่ยมันคือหินปูนเขาเรียกว่าแคลเซียม plaque ไอ้เจ้าแคลเซียม plaque นี่แหละมันมาจากอะไรนะ จริงๆมันมาจากหลายอย่างคอเลสเตอรอลเป็นหนึ่งในนั้นนะครับหินปูน แคลเซียม เกล็ดเลือด เม็ดเลือดขาว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ แอล ดี แอล ที่ถูกน้ำตาล หรือถูกไขมันเลวมันเปลี่ยนเป็น oxidized แอล ดี แอล นะครับ หรือถ้าคุณมาตรวจกับโอ๊กเนี่ยผมก็จะเจาะค่าผลเลือดเชิงลึกนะครับ เรียกว่า ApoB หรือ แอล พี เอ เล็ก จะเป็นตัวที่เจาะลึกเลยสำหรับไขมันเลวในเลือดของคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้ลิ่มเลือดอุดตัน ไม่อยากหัวใจวายฉับพลัน ทั้งๆที่อายุน้อยแล้วก็ออกกำลังกายมากๆ หนึ่ง คุณไปพบแพทย์ก่อน ไปตรวจสุขภาพ จะมาเจอหมอก็ได้ เดี๋ยวผม refer ไปหาแพทย์โลหิต hematologist ที่เขาสามารถตรวจดูการละลายตัวของลิ่มเลือด หรือการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ถ้าคุณแบบลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำนะ แล้วคุณต้องเลี่ยงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอ้วน เรื่องของลำไส้รั่ว หรือเรื่องของกรดไหลย้อนท้องผูก สิ่งที่จะช่วยคุณก็คือระวังเรื่องของกลูเตนก่อนเลยหนึ่งกลูเตนที่อยู่ในพวกขนมปัง อยู่ในพวกซีเรียลแป้งทั้งหลายนะครับสองเลยคือนมวัวนะระวังให้ดีๆนะครับลำไส้รั่วไม่ควรดื่มนมนะครับสามนะถั่วลิสงไม่ค่อยดีนะสี่อาหารแพ้แฝงระวังให้ดีๆนะครับแล้วน้ำเชื่อมน้ำตาลนมข้นหวานเนี่ยไม่ดีต่อลำไส้นะครับน้ำมันพืชทอดซ้ำก็ไม่ดีต่อลำไส้เหมือนกันชีสนมเนยมาการีน พวกนี้ทำให้ลำไส้คุณมีปัญหาหมดเลย แล้วสิ่งที่คุณต้องเสริมเพิ่มคือโปรไบโอติกส์และช่วยย่อย ขอดูสูตรโปรไบโอติกส์ของโมกได้นะครับ ใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าโปรไบโอติกส์นะครับ หรือพิมพ์ว่าช่วยย่อยลงมา อาหารอะไรบ้างนะ ที่มันทำให้เสี่ยงลิ่มเลือดอุดตันและหัวใจวาย แบบเรื้อรังนะครับหนึ่งน้ำเชื่อมทุกชนิดน้ำหวาน น้ำผลไม้ น้ำอัดลม โคตรแย่เลย เบาหวานจะถามหา ปลายประสาทจะอักเสบ ลิ่มเลือดจะอุดตันได้ง่าย แก่เร็ว เสี่ยงมะเร็งมากขึ้นด้วยนะครับสอง คือพวกเบเกอรี่ทั้งหลาย พวกแป้งที่เอาไปทอด หรือทุกๆอาหารเลยนะครับ ที่มีส่วนประกอบของมาการีน ส่วนประกอบของ trans fat โดนัท พาย พิซซ่า สโกน วาฟเฟิล คุกกี้ แครกเกอร์ แพนเค้ก เฟรนช์ฟรายเนี่ยโอ้โห แย่แบบมหาแย่เลยนะครับ อันที่สามนะคือผลไม้แปลงรูป ถ้าคุณกินมันเกิน เสี่ยงลิ่มเลือดอุดตันนะครับ พวกผักผลไม้ทอดทั้งหลายเนี่ยนะระวังให้ดีๆเลยนะครับ อันที่สี่นะครับคือเรื่องของของทอดทุกชนิดเลย หรือว่าพวกเนื้อทอดที่เป็นมันแล้วไปทอด เนื้อชุบแป้งทอดเนี่ยเสี่ยงทั้งมะเร็ง เสี่ยงทั้งหน้าแก่ เสี่ยงทั้งไขมันเลวขึ้น เสี่ยงทั้งหลอดเลือดอุดตันนะครับ อันที่หกผลไม้แห้งนะครับ มันมีน้ำตาลฟรุกโตสมหาศาล เร่งยูริกสูง เร่งไตวาย ใครไตไม่ดี ใครยูริกสูง ลองไปเสริมตัวนี้นะ สารสกัดแครนเบอรี่เนาะ เป็น cranberry extract นะครับ ขอดูสูตรใน inbox พิมพ์ว่าบำรุงไต นะครับหรือใครที่ยูริกสูงก็พิมพ์ว่าลดยูริก ลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยนะทุกคนต้องระวังอะไรบ้างนะครับข้าวเหนียวมะม่วงครับคือมะม่วงเนี่ยดีนะแต่ระวังอย่างเดียวเลยนะถ้าคุณกลัวเรื่องของโรคอ้วนนะแล้วก็โรคหลอดเลือดตีบหรือว่าหัวใจวายนะก็คือข้าวเหนียวกับกะทิเนาะกินเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นไขมันเลวนะครับไขมันเลวเนี่ยมาจากแป้งน้ำตาลแน่นหน้าอกช่วงกลางคืนหายใจแบบไม่สุดอันนี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปทำเรื่องของ sleep test นิดนึงตรวจการนอนหลับดูหน่อยว่ามีการหยุดหายใจขณะนอนหลับไหมใครที่นอนหลับมีปัญหานะครับอาจจะเสริมเรื่องของแมกนีเซียมรากโสมอินเดียสกัดแล้วก็เรื่องของเมลาโทนินนะครับสามตัวนี้อาจจะช่วยให้ท่านนอนหลับได้ดีขึ้นได้เอ็นแก้วเนื้อหมูมีโทษอย่างไรบ้างพวกเอ็นหรือว่าข้อกระดูกอ่อนเนี่ยมีประโยชน์เนาะมันเป็นคอลลาเจนนะครับมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรเนาะนอกจากว่าเราจะเอามันไปทอดนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่กระดูกพรุนนะครับหรือว่าข้อเข่าเสื่อมอาจจะต้องเสริมคอลลาเจนชนิดที่สองนะครับกับแคลเซียมออร์แกนิกขอดูสูตรใน inbox เพื่อนๆพิมพ์ว่าคอลลาเจนเนาะกับแคลเซียมนะครับปวดน่องต้องเสริมอะไรเนาะ โค คิว เท็น แมกนีเซียม ดี สาม เค สอง แล้วก็วิตามิน B รวมนะครับ B รวมเนี่ยไฮไลท์เลยนะเรื่องของหลอดเลือดนะครับเรื่องของความเหนื่อยเรื่องของพลังงานเรื่องของตับมันเกี่ยวกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นวัณโรคตับทานอาหารหรือวิตามินอะไรดีนะครับหนึ่งเลยคุณต้องทานยาวัณโรคแล้ววิตามิน B รวมด้วยเพราะว่ายาพวกนี้มันลดวิตามิน B ของคุณด้วยนะครับตัวที่สองที่ช่วยบำรุงตับคือ แนค นะครับ N-acetyl cysteine นะครับบำรุงตับลดเสมหะบำรุงผิวช่วยเรื่องของภูมิแพ้นะครับขอดูสูตรใน inbox พิมพ์ว่า แนค ตัวที่สามคือ Milk Thistle นะครับพิมพ์ว่าบำรุงตับแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของกลูตาไทโอนเป็น liposomal นะครับพิมพ์ว่ากลูตาเป็นไทรอยด์ทานวิตามินอะไรก็คือวิตามิน B รวม ดี สาม เค สอง นะครับแมกนีเซียมเนี่ยนะครับเป็นวิตามินยืนพื้นที่ทุกคนเนาะควรจะต้องกินนะครับมีเพื่อนบอกว่าทำตามหมอน้ำหนักลดลงดีมากๆเลยสุดยอดนะครับทาน ดี สาม เค สอง ของคุณหมอมาเดือนกว่าสองเดือนร่างกายไม่ปวดเมื่อยเหมือนก่อนเลยเห็นไหมนะครับกิน ดี เค กับวิตามิน ซี อยู่ไม่ป่วยเลยนะครับดีมากแข็งแรงนะสุดยอดไปเลยนะครับใครได้ประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอรับสูตรอาหารเหรียญทองนะอาหารชะลอวัยอาหารต้นสายนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าลดไขมันสวัสดีครับ